สวัสดีครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์นานเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนูหนูอยากไปใกล้ๆจังเลยอ่ะ ไปใกล้ๆเนาะ คนกำลังขึ้นอ่ะอุ้ยขอโทษค่ะ เดี๋ยวพาไปใกล้ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากรวมขอบคุณสำหรับดาวห้าสิบดวงค่ะ ช่วยกดไลค์กดถูกใจกดหัวใจมาเยอะๆเลยนะคะแล้วพิมพ์คำว่าสาธุเลยค่ะ วันนี้มากับธัญญาด้วยนะคะแล้วก็มากับอาจารย์สุบินนานาทองแล้วก็มากับ นาพี่ยีนนะคะมา ตอนนี้อยู่คำชะโนดค่ะทุกคน นะคะ ตอนนี้หนูจุดธูปไปแล้วเดี๋ยวหนูจะท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวลำจบทุกอย่างจบนะคะเดี๋ยวหนูจะเดินไปให้ดูธูปนะคะธูป ธูปทำบุญอันนี้ดีกว่าเป็นธูปทำบุญนะคะ เราต้องบอกว่ามันเป็นธูปทำบุญ ช่วยกันกดไลค์กดถูกใจขึ้นมาเลยค่ะ สาธุออเดอร์นะคะเดี๋ยวหนูเอาธูปทำบุญให้ดูนะคะทุกคนขาใครรอธูปทำบุญรอก่อนเลย นะคะเดี๋ยวหนูเอาธูปทำบุญให้ดูนะทุกคนนะเดี๋ยวเราธูปทำบุญให้ดูใครรอรอเลยเลยจ้ะนะคะธูปทำบุญขนมไทยพรุ่งนี้ค่ะจบ นะคะใครรอก็ได้วันนี้เลยค่ะหนูไม่มีการโพสนะแม่นะหนูบอกไว้เลยว่าหนูไม่โพสนะคะ สวัสดีหนึ่งพันท่านค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เลยแม่นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์เอานะคะ สวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านค่ะ สวัสดีหนึ่งพันสองร้อยท่านค่ะใครเข้ามาแล้วแชร์เลยนะแม่คนละสองแชร์สามแชร์แชร์ไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ หนึ่งพันสามร้อยท่านสวัสดีค่ะ คนกำลังขึ้นนะคะ ขอขอทุกคนโชคดีเนาะ ปังปังเฮงร่ำรวยค่ะร่ำรวยจ้า สวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยท่านค่ะ สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยท่านค่ะ นะคะพี่ก็สาธุมาเลยเดี๋ยวหนูเอาเดี๋ยวหนูเดินไปให้ดูธูป เดี๋ยวหนูเดินมาให้ดูธูปค่ะธูปของหนูเอง กดไลค์กดถูกใจขึ้นมาเลย ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะคุณแม่ ที่คำชะโนดค่ะ คำชะโนดค่ะคุณแม่ กดไลค์กดถูกใจเลยนะ ดูธิดานาคีธัญญาจบก่อนค่อยให้ดูธูปค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวรอเลยรอเลยค่ะ ดูดูธัญญาลำจบปุ๊บเดี๋ยวให้ดูธูปค่ะ ธูปจุดอยู่ตรงนี้แม่เห็นไหมธูปอันธูปอยู่ตรงนี้ ธูปอยู่ตรงนี้ค่ะธูปอยู่ตรงนี้ค่ะนี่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 เห็นไหมธูปอยู่ตรงนั้นค่ะ เนี่ยธูปอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวรอเลยค่ะ รอเลย ช่วยกดหัวใจกดถูกใจให้ด้วยนะคะขอคนละหนึ่งแชร์นะคะขอบคุณค่ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะแบ่งปันกันเด้อแม่เด้อ
การการงานที่เลยนะครับขายร่ำรวยทุกท่านนะครับ ผ่านการคัดกรองมาแล้วก็ถอดรองเท้าวางชั้นวางเลยนะครับ ถอดรองเท้าวางชั้นวางแล้วก็เดินตามพรมสีเขียวเข้ามาด้านนี้เลยนะครับเดินตรงเข้ามา ถ้ายังไม่มีดอกไม้มาลัยก็แวะมาบูชาได้นะครับถ้าท่านมีแล้วพร้อมที่จะเข้าไปก็เดินตามพรมสีเขียวเข้าไป
เจ๊ออมสินด้วยค่ะหนูไม่ได้ตัดเล่น เลขเจ๊ออกออมสินด้วยค่ะหนูไม่ได้ตัดเล่นสาธุค่ะ
ถือบัตรคิวสีขาวไว้เจ้าหน้าที่จะรับอยู่ตรงกลางเข้าไป
ขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงค่ะคุณแม่เบลล่านะคะขอบคุณค่ะ
นะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมเยียนคำชะโนดนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
ขอบคุณค่ะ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 
พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ
ไปดู
ได้นะครับดอกไม้มา
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
แต่ถ้ายังเดินตรงได้นะครับจากสารสุขใจเดียวนะครับเพื่อการเป็นนักตัวตัวตัวการที่เรียกตัวให้
เอาเอา
ได้กี่กีบ
อบตก็ตัว ขอพรต่างๆนะครับ
พี่ดาวนับได้กี่กีบ
ไม่นับก่อนนับว่าได้กี่ดอก มานี่มานี่มานี่เอามานี่ แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะนับสวัสดีหนึ่งพันสองร้อยท่านค่ะสักครู่นะคะ ได้กี่ดอกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด
แปดดอกค่ะ
แปด
ชอบแปดเหรอ
แปด
อ่า เลิศค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะ
อันนี้เงินในพานนะที่เขาโคนเมื่อกี้นะขอให้ถูกหวยสาธุ
เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคน
แล้วตอนนี้รู้สึกทูบอะไรเนี่ยทูบยังไหม้ไม่หมด ทูบยังไหม้ไม่หมด
<laughs>
ไปแล้วนะให้มันแค่นี้ไปแล้วนะครับสวัสดี
เออเอาสิ เออเอาสิหมดค่ะ <laughs> ยายยาย สักครู่นะคะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีสวัสดีค่ะ มาใครเข้ามาแล้วนะคะใครพร้อมดูเลขธูปพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยใครพร้อมดูเลขธูปพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยค่ะ พิมพ์พร้อมขึ้นมาเลย ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะธูปเป็นธูปทำบุญเท่านั้นให้กับขนมไทยพรุ่งนี้จบ ธูปทำบุญนะคะ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้แม่เอาไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะตอนนี้อยู่คำชะโนดนะคะเอาไปซื้อลอตเตอรี่สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยท่านค่ะ เดี๋ยวเอาไป เขาเรียกว่าอะไร เอาไป ลอตเตอรี่เนาะแม่เนาะ เลขอะไรอะขอดูหน่อย ไม่สวย <laughs> เดี๋ยวไปดูธูปก่อน เดี๋ยวสักครู่นะคะ พร้อมค่ะพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยขอคนละหนึ่งแชร์ พี่ยีเป็นผู้จัดการเหรอ รุ่นละยี่สิบย่า สักครู่นะแม่นะพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยจ้ะ โอ้โอ้โอ้ จริงไปเลยเนาะ ทุกคนขาพร้อมนะขอดูยอดไลค์ยอดแชร์หน่อยเต้ดูยอดไลค์ยอดแชร์เพจเขาให้หน่อยดิ แป๊บนึงค่ะ อ่ะให้ดูไปดูไปก่อนอ่ะ อ่ะขออีกห้าร้อยไลค์ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยคนขอให้ ขออีกห้าร้อยไลค์ค่ะ ขออีกห้าร้อยไลค์ค่ะทุกคนค่ะขออีกห้าร้อยไลค์พอ กดไลค์กดถูกใจเลย กดไลค์กดถูกใจเลย นะคะกดไลค์กดถูกใจได้เลยจ้ะ ว้าย
ห้าแปดเก้า นี่ของใคร
พี่แม็ก ของหนูอะ
เลขเนี่ยของใคร
ของหนูออกออมสินไปแล้วอะแป๊บนึงค่ะทุกคนค่ะพร้อมนะ หนึ่งเจ็ดห้าอันนั้นเป็นเม็ดเดียวของเจ๊บอลอยู่แล้วนะคะ นะคะทุกคนค่ะ พร้อมนะคะพร้อมนะคะ
อย่าถ่ายรูปฉันนะอย่าถ่ายรูปของฉันนะ
อ่ะหนึ่งพันสี่ร้อยเลยหมุนหนึ่งพันห้าร้อยเลยอ่ะ คุยกับพี่แม็กหน่อย
นะฮะ สวัสดีนะครับทุกท่านเลยนะฮะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ
ของหนูออกออมสินนะเนี่ย
วันนี้เรามาบวงสรวงที่คำชะโนดนะครับ
อ่ะอ่ะขโมยขโมยหมู
อ่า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 เดี๋ยวอ่านแล้วเนี่ย
อ่ะคนละคนเลย
เดี๋ยวอ่านแล้วเนี่ย
อ่ะทำไมดูตัวเองได้พันเจ็ดทำไมคนขึ้นขนาดนั้น
นะสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามฝากไปกดติดตามเพจให้แม็กพารวยด้วยนะจ๊ะ
เอาพันเอาทำไมพัน ทุกคนขาพร้อมหรือยังทุกคนพร้อมหรือยังคะ สวัสดีสองพันคนค่ะ สองพันสอง
เลิศ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะใครพร้อมพิมพ์พร้อมเลยหนูจะให้ดูแล้วหนูจะให้ดูเลขธูปบวงสรวงปู่วันนี้แล้วนะคะ
เนี่ยของอาจารย์สุบินนะฮะ
อันนั้นเลขอะไรข้างบนอ่ะห้า
ห้าแปดเก้านะฮะของอาจารย์สุบิน
แป๊บนึงนะ
ห้าแปดเก้า
นะครับ อย่า
ห้าแปด
สองพันสามร้อยคน น้องบอลมาฟันถึงน้องบอลออกออมสินวันพศเกิดน้องบอลเจ็ดสามค่ะอุ้ย คุณแม่วันนี้มีคนถูกสามตัวตรงมีคนถูกสามตัวตรงเจ็ดสองหนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูมีคนฝันเห็นหนูว่าหนูตายใช่ไหมคะแล้วหนูก็ฝันว่าหนูจมน้ำเพราะฉะนั้นอายุหนูยี่สิบเจ็ดนะคะศูนย์สองเจ็ดกับหนึ่งสองเจ็ดวันนี้คนถูก ออมสินไปแล้วเยอะมากการังการสุด สองพันห้าร้อย คนดูสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะทุกคนค่ะขอคนละหนึ่งแชร์กดไลค์กดถูกใจเลยนะคะ
มาให้พี่
ตอนนี้หนูอยู่คำชะโนดหนูกำลังจะให้ดูเลขธูปแล้ว หนูกำลังจะให้ดูธูปแล้ว
พี่เอาไปจุดบ้านได้ไหมเหรอ
แล้วแต่เลย
หนูกำลังจะให้
อุ้ยหยิบมาแล้ว
สองพันอุ้ย
สามงวดติด
แปลกอะคนสองพันเจ็ด เออมาจากไหน ดูหมูแป๊บเดียวเองอะ
เอาไปซะ
ทุกคนขา ทุกคนรับพรทุกคนรับพรกับแม่หน่อยแม่ขาวันนี้ ลูกๆอยากรับพรจากแม่ค่ะคนดูสองพันแปดแล้วแม่
น้ำตาไหลแต่ต้องใส่แว่นตาไหม ก็ วันนี้เราไปทำทำพระป่ามาด้วย
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นวันครูเป็นวันที่เรามาไหว้สักการะพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ก็ขอให้คนที่ได้พบได้เห็นได้ดูไลฟ์นี้มีแต่ความสุขความเจริญมั่งมีเงินทองไหลมาเทมาเป็นปีแห่งที่ดีที่สุดแห่งที่สุดรวยที่สุดแห่งชีวิตนะคะ
สาธุ คุณดูสองพันก็รู้งงว่าเมื่อกี้พันเดียวดูพี่แม็กแป๊บเดียวสองพันสามพันเลยแม่ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะให้ดูเลขธูปแล้วนะ
สามตัว สามตัว
สวัสดีสามพันท่านค่ะ นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวรออาจารย์สุบินแป๊บหนึ่งค่ะนะคะเดี๋ยวรออาจารย์สุบินสักครู่ค่ะนะคะใครอยากได้พรจากอาจารย์สุบินนะคะรอวันนี้วันครูค่ะคุณแม่ ค่ะ วันนี้วันครูด้วยสวัสดี สามพันสองร้อย ท่านค่ะช่วยกันกดไลค์กดถูกใจเลยนะกดแชร์คนละหนึ่งแชร์พอค่ะกดไลค์กดถูกใจเดี๋ยวหนูจะให้ดูเลขธูปแล้วรอแป๊บหนึ่งค่ะธูปกำลังจุดได้สองตัวแล้วเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะธูปเหลืออีกหนึ่งตัวคุณแม่รอแป๊บหนึ่งรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรออาจารย์สุบินสักครู่ค่ะ นะคะขอบคุณสำหรับดวงดาวนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดวงค่ะขอบคุณค่ะนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะแม่นะขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะอาจารย์สุบินกำลัง กำลัง คุยธุระอยู่ค่ะ นะคะ สามพันสองร้อย ท่านสวัสดีค่ะ นะคะน้อมรับค่ะ แม่ครูนะคะเป็น เป็นภรรยาของอาจารย์สุบินนะคะก็เป็นเป็นอาจารย์ของเจ๊บอลเหมือนกันนะคะ เป็นอาจารย์ของเจ๊บอลเหมือนกันค่ะนะคะทุกคนขาตอนนี้ธูปสองตัวแล้วเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะเดี๋ยวหนูจะให้ดูแล้วนะให้ทุกคนพร้อมไว้ตลอดเวลาขอคนละหนึ่งแชร์เท่านั้นกดไลค์กดถูกใจขึ้นมานะคะกดหัวใจกดหน้าว้าวรัวๆเลยนะคะโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆปีหนึ่งมีวันครูแค่ครั้งเดียวนะคะย้ำก่อนนะคะว่าปีหนึ่งมีวันครูแค่ครั้งเดียว สามพันสามร้อย ท่านสวัสดีค่ะ ถึง สี่พัน คนไหมแม่ถึง สี่พัน ไหมไม่รู้ถึงก็ถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นไร นะคะวันนี้เรามีบวงสรวงที่คำชะโนดนะคะ กับหลายท่านนะคะมามาบวงสรวง นะคะ สามพันสามร้อย คนดู นะคะช่วยกันกดไลค์กดถูกใจขึ้นมานะคุณแม่นะวันนี้ใครอยากได้ใครอยากปังนะคะรอสักครู่เชื่อหนู นะคะเอาไปเป็นแนวทางนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดทั้งสิ้นนะคะอันนี้คือธูปทำบุญเท่านั้นนะคะเป็นธูปทำบุญเท่านั้นนะคะเอาไว้เสี่ยงดวงกับลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ได้นะคะทุกคนค่ะโอเคไหม นะคะเดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวรอสักครู่นะ สามพันสามร้อย ยังอยู่เนาะคุณแม่เนาะขอบพระคุณมากๆนะคะฝากกดติดตามน้องบอลด้วยนะทุกคนนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สามพันสี่ร้อย คนดูจ้ะ นะคะ สามพันสี่ร้อย คนดูแล้วนะคะหนึ่งแชร์นะแม่นะหนึ่งแชร์พอ นะคะเดี๋ยวตอนนี้ธูปกำลังอ่ะธูปกำลังจะหมดแล้วจ้ะ ธูปกำลังจะหมดแล้วคุณแม่ นะคะ นะคะ สามพันสี่ร้อย คนดูแล้ว
ลูกจะให้อาจารย์อวยพรให้เอามาจะได้ไม่คุกเข่านะ
นะคะ อ่ะ ขอโทษนะคะไปด้วยนะ อาจารย์ค่ะ เอฟ ซี อยากให้อาจารย์อวยพรวันครูให้ค่ะ สามพันห้าร้อยแล้ว
โอ้สามพันห้าแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ของเจ๊บอลพารวยทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นวันครูด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีงามดีเรามาไหว้บูชาของพ่อปู่ณคำชะโนด ก็ขอให้ทุกท่านได้ชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ จงโชคดีได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ถือโอกาสปีใหม่ด้วยไม่ได้อวยพรเลย ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยในปีใหม่นี้ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคิดปรารถนาสิ่งใดก็สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคน ก็เฮงๆกันนะ เพราะว่าเจ๊บอลวันนี้นี่ไม่รู้จะมี เลขอะไรนะ พรุ่งนี้ก็ลุ้นกัน
ค่ะไปลุ้นกัน
ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านครับ
สามพันเจ็ดแล้วค่ะขอบคุณค่ะทุกคนขอให้ทุกคนปังๆนะพาไปดูเลขธูปทุกคนพาไปดูธูป
ครับ
พร้อมแล้วนะทุกคนพร้อมแล้วนะทุกคนทุกคนพร้อมนะ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ นี่ค่ะของเจ๊บอล แคปเลย แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลยจ้ะแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลยจ้า แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลยจ้ะ แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลยจ้านะคะทุกคนโชคดีนะคุณแม่นะให้ทุกคนโชคดีเด้อ
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุมพชาติองค์นาชีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง